สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official นะคะ มื้อนี้ก็ ตอนนี้อยู่หน้างานแล้วค่ะ เป็น วันนี้เล่นอยู่ที่บิ๊กซีบ้านม้า
อุ้ยแต่มันไม่มีอันเนี้ยมันไม่มีขอบ
อยู่เขตบางกะปิกทมนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลมาพบพ้อกันได้เด้อจ้า
อยากได้คายบินดี้
ตอนนี้ก็ ข้างนอกร้อนค่ะ เลยเข้ามานั่งเล่นอยู่ข้างในตอนนี้ เวทีลดขนาดนะคะ เพราะว่า เหมือนว่าสถานที่มันแคบ เพิ่นก็ได้ลดขนาดเวทีออก แล้วมันเลยน้อยเลย ตอนนี้เวทีตั้งเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ติดตั้ง จอ LED ค่ะ มื้อนี้ก็ ร้อนค่ะ มื้อนี้ร้อนแรง นี่ตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ้แก่ของเรา ไอ้แก่ ปากดี มันบ่มีหยังซื้อแล้วอะ
ลำเรื่องก่อนโชว์นะวันนี้
ลำเรื่อง
ลำเรื่องสองฉาก
ฉากอะไรบ้าง
ฉากไหน
ไม่รู้เดี๋ยวรอครูแจ้ง กระฉากหนึ่งฉากสองนะ หนูได้ออกปะล่ะ
หนูออกฉากสอง
นั่นแหละก็ได้ออก ทันบ่ล่ะตั้งมอนน่ะ
ตั้งหมอนหนูเฮ็ดเป็นอยู่หมอน
แล้วก็ถึก ลอดอุด ลาดูอีก
อ่า
สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน
แต่บิ๊กซีสาขานี้น้อยมากเลย
อันนี้หนูอัดอะไร
เดี๋ยวมาซื้อไอติม
อัด
YouTube เหรอ
มาซื้อไอติมดีกว่า
แมนครับ
เดวิดควีนเหรอ
แมนอยากกินอันนี้มิ้นท์ช็อก
น้องเดียคนติดตามเยอะมาจากคลิปไหนนะน้องถ่ายอะไร ช่วยแนะนำให้หน่อยที่มีคนติดตามแค่70กว่า
บ๊ายบาย
หมายถึงว่า น้องถ่ายคลิปไหนทำไมคน
หนูก็ไม่รู้หนูถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายคลิปไหนคนดูเยอะสุด
คลิปแรก
คลิปแรกตอนที่
อยู่ในห้อง
คุยอยู่ อ๋อ
เราก็จะซื้อไอติมกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
เหลือ29ค่ะแต่ลูกค้าต้องโหลดแอปมาค่ะลูกค้าใช้เครือข่ายไหนคะ